สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าจาก ABT Smart Home กล้องไร้สายรุ่น Dolphin Camera ครับ ตัวกล้องไร้สายรุ่น Dolphin Camera นั้นจะมีทั้งหมด 2 รุ่น รุ่นที่ 1 นะครับ มีระยะเลนส์ 3.6 มิลลิเมตรกล้องตัวนี้ครับ ส่วนรุ่นที่ 2 จะมีเลนส์ระยะ 9-22 มิลลิเมตรครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ ตัวกล่องนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาด้านใน ซองตัวนี้นะครับ มันจะมีระบุว่ามี ID card คู่มือการใช้งาน และใบรับประกันสินค้าครับ และนี่คือทั้งหมดในกล่องครับ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับกล้องไร้สายรุ่น Dolphin Camera กันครับ วัสดุภายนอกนะครับทำมาจากโลหะ ซึ่งสามารถกันน้ำและฝุ่นละอองได้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้ระยะเลนส์อยู่ที่ 3.6 มิลลิเมตรครับ มุมมองของภาพกว้าง 120 องศา เดี๋ยวดูรอบๆนี้นะครับ ตัวนี้เป็น LED อินฟราเรดพร้อมกับเซ็นเซอร์วัดแสง ซึ่งสามารถมองกลางคืนได้ 30 เมตรครับ ตัวด้านข้างนี้นะครับ เป็นเสา เสาตัวนี้เอาไว้ใช้รับส่งสัญญาณ WiFi ครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้จะระบุ ID และ Password ของกล้องเอาไว้ครับ ตัวกล้องตัวนี้นะครับ สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ 170 องศาครับ เดี๋ยวเรามาดูสายกันนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 สาย สายแรกนะครับ เป็นสายเสียบอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ครับ สายที่ 2 เป็นสายเสียบแลนเอาไว้ใช้ในการเชื่อมต่อแทน Wi-Fi ครับ ส่วนสายที่ 3 นี้นะครับ จะเป็นสายสวิตช์ Reset Mode ส่วน Memory และไมโครโฟนจะอยู่ในตัวกล้องครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องรุ่นที่ 2 กันนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ระยะเลนส์อยู่ที่ 9-22 มิลลิเมตรครับ ตัวอินฟราเรดตัวนี้จะเป็นเลเซอร์อินฟราเรด 8 ดวง พร้อมเซ็นเซอร์วัดแสง เดี๋ยวดูด้านล่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถซูมและปรับระยะโฟกัสได้ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันครับ เสาตัวนี้นะครับ เอาไว้รับส่งสัญญาณ Wi-Fi ครับ ส่วนสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้จะระบุ ID และ Password ของตัวกล้องครับ ตัวกล้องตัวนี้นะครับ สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ 170 องศา เรามาดูด้านสายกันบ้างนะครับ สายตัวนี้ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 เส้น เส้นที่ 1 นะครับ เป็นสายอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ เส้นที่ 2 นะครับ เป็นเส้นเสียบแลน เอาไว้ใช้ในการเชื่อมต่อแทน WiFi ครับ ส่วนเส้นที่ 3 นี้นะครับ จะเป็น สวิตช์ Reset Mode ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ กับกล้องไร้สายรุ่น Dolphin Camera สวัสดีครับ